โอ้โห อะไรเนี่ยเลย
แค่ตกลงไปมันก็ไม่ได้ออก
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มีตูดนะมีตูด
เออไหนบิดตูดให้ยาดูสิไหนตูดเป็นยังไงนะตูดอะ
หมูเด้งนี่หมูเด้ง แป้งทำหมูเด้งดิหมูเด้งหมูเด้ง
ทำไง
อะไร
หมูเด้งไงดู
ตัวอะไร
เอาแต่มันตก
บิดไปบิดมาเออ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 อ้าปากด้วยเออแล้วสายตูดไงสายตูดอะ หึสายตูดไง เออ เออ เออสายตูดนะ
คน
พิมพ์ไปก็พิมพ์มานะตา ลอยไปก็ลอยมากำลังเมากัญชานะท่านี้ยาว่า
เมากัญชา
เออเมากัญชาลูกนะหันตูดมาสิ นะหันตูดสิเอาบิดตูดยาดูสิ เออเออ
มองอะไรไม่ได้เลย
ดุกดุกดุกเลยนะเออมีลูกจ๋าของย่าเนี่ยนะเออ
มาจากไหน
เดี๋ยวเวลามันเล่นงี้จะถ่ายคลิปไปลงไอ้นั่นไอ้ยูทูบอะ
ก็ลงโอ้โหลงมาตลอดเลย
ต้องเอาไว้เวลาที่มันคึกมันเนี้ย
จุบยาไง
เวลาเขาดีเขาก็ดีเวลานี้มันก็งองแง
จุบยาเปล่า
แล้วแต่
แป้งจุบไหมคะ โอ้โหจุบขายาอุ้ย เออเช็ดน้ำ
จะโตแต่ละคนไม่ใช่ของง่ายๆ
รักยาไงลูก วันนี้พวกเห็นเขาเล่นขันน้ำพอเขาหกเขาก็จะเอาผ้ามาเช็ดเองนะแม่ น้ำหกเขาเช็ดเขาเอง
ที่ไหนที่มันนั่งกินเนี่ยนั่งกันเลยไอติมไง
เห็นมันเล่นอยู่